จังหวัดเชียงใหม่วันที่ 2 มิถุนายน 2568 นายวิฑูรย์ สิรินุกุล รองอธิบดีกรมการปกครองเป็นประธาน ในการประชุมเพื่อมอบนโยบายในการปฏิบัติงานให้แก่ศูนย์บริหารการทะเบียนภาค 5 จังหวัดเชียงใหม่และนายอำเภอในพื้นที่เป็นการมอบนโยบายและแนวทางการในการแก้ไขปัญหาสัญชาติและสถานะบุคคลตามมติครม.เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2567 เพื่อเตรียมความพร้อมและสนับสนุน สำนักทะเบียนอำเภอในการปฏิบัติงาน
ครับเรียนท่าน รองอธิบดีกรมการปกครองนะครับ และผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับศูนย์บริหารการทะเบียนภาค 5 จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีพื้นที่รับผิดชอบ 9 จังหวัดภาคเหนือตอนบนนะครับซึ่งประกอบด้วย จังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางอุตรดิตถ์แพร่น่าน พะเยาเชียงรายและแม่ฮ่องสอนนะครับ สำหรับ ข้อมูลกลุ่มเป้าหมายการขอมีสัญชาติ ทั้ง ของพรบสัญชาติกับพรบคนเข้าเมืองนะครับในภาพรวมของ 9 จังหวัดนะครับ รวมทั้งหมด 223,000 กว่ารายนะครับโดยแยกเป็นพรบสัญชาตินะครับ 43,000 กว่ารายนะครับแล้วก็พรบคนเข้าเมือง 179,000 กว่ารายนะครับ ครับขอสรุปในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับอำเภอเยอะสุดอยู่ที่อำเภอเวียงแหงนะครับยอด 24,000 นะครับกลุ่มที่เกิน 5,000 นะครับมีที่อำเภอเวียงแหง 24,000 กว่ารายนะครับอำเภอฝาง 22,000 กว่ารายอำเภอแม่อาย 10,500 กว่ารายอำเภอเชียงดาว 17,000 กว่ารายแล้วก็สุดท้ายอำเภอชัยปราการ 5,800 กว่ารายครับ
เอาแค่หนักๆอ่ะใน220,000ของท่านเนี่ย เชียงราย
ของเชียงรายมีอยู่ 4 อำเภอนะครับของอำเภอแม่สายอำเภอแม่จันทร์ อำเภอแม่ฟ้าหลวงอำเภอเมืองเชียงรายนะครับ
ได้ยินไหมครับได้ยินนะโอเคครับเรียนท่านปลัดจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านผู้อำนวยการสำนักทะเบียนท่านอธิการวิไลปกครองนะฮะแล้วก็ ท่านนายอำเภอเมือง เชียงใหม่นะแล้วก็ทีมงานของจังหวัดเชียงใหม่ในแต่ละอำเภอ ก็ในส่วนของศูนย์ภาค หัวหน้า ศูนย์ทะเบียนจังหวัดในภาค ที่ภาค 5 ทุกๆคน แล้วก็ขอบคุณนะครับที่ได้มาร่วมกันวันนี้วันหยุดด้วยแล้วก็ได้สละเวลาของท่านมาร่วมกับผมมาพูดคุยกันนะฮะ ตั้งใจแรกจริงๆคืออยากจะมาพบปะเยี่ยมเยียนศูนย์ภาคศูนย์จังหวัดนะเพียงแต่ว่า
ไม่เอามาได้ไง อยู่ในกล่องเดียวกันไม่เหรอ
พอเราขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็ดันมีภารกิจ
ว่าอยู่ไหนอ่ะ
นะในเรื่องของที่เรารู้กันอยู่
เออ
ว่าณเวลานี้
มันไม่มีได้ไง
ในส่วนของท่านนายอำเภอเชิญครับในส่วนของณเวลานี้เนี่ยเรามีภารกิจสำคัญในเรื่องของบุคคลไร้สัญชาตินะซึ่งทาง
ไม่เช็ค
ที่เราพูดกันเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับเป็นในส่วนของผู้ที่ได้มีใน ข้อมูลที่เขาเรียกว่า Single Sign-On ซึ่งเราได้ลงทะเบียนผู้ที่เรียกว่าไร้สัญชาติ ตามพรบคนเข้าเมืองมาตรา 17 กับ 7 ทวิก็คือ บุตร นะที่เกิดกับคนที่ไร้สัญชาติที่ลงทะเบียนไปแล้วเมื่อปี 42 นะรวมเบ็ดเสร็จทั้ง2กลุ่มเราก็รู้กันหมดแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อวันที่ 1 เดือนที่ผ่านมาเดือนพฤษภาคมทางท่านมท.1 นะครับท่าน อนุทินเนี่ยได้ไปเป็นประธานในการ launch แคมเปญอันนี้ไปแล้วที่เซ็นทรัล ศูนย์ราชการเซ็นทรัลศูนย์ราชการทุกคนก็ไปหมด นะจะคุยกันเนี่ยที่ผมมาพร้อมกับทางท่าน สำนักทะเบียนผอ.สำนักทะเบียนท่านอธิการ เนี่ยผมเชิญท่านมาเนี่ยเพื่อให้ท่านเนี่ยได้มาเข้าใจในบริบทเนื่องจากว่าณเวลานี้มีทาง นักเรียนในอำเภอ3รุ่น ซึ่งพอเขาจบจากการ เรียนหรืออบรมหลักสูตรในอำเภอแล้วเขาจะต้องกลับเข้าไปในพื้นที่ก็จะไปนั่งเป็น ผอ.ใหญ่หรือจะไปนั่งเป็นหัวหน้าทะเบียนแบบอำเภอหรือจะเป็นชำนาญการพิเศษในแต่ละอำเภอไปเนี่ยเขาก็ต้องกลับเข้ามาทำงานนี้ไอ้งานนี้นะครับ878อำเภอทั่วประเทศมีหมดเลยนะ เยอะมาก น้อยแตกต่างกันไปบางอำเภออาจจะมีหลักสิบบางอำเภออาจมีหลักร้อยบางอำเภอหลักหมื่นหลายหลายหมื่นอย่างเงี้ยเป็นต้นก็เลยเชิญท่านอธิการมาเพื่อให้ได้มารู้ใน ระบบหรือว่าได้เข้ามาได้สัมผัสที่จะในส่วนของที่ว่าเอาไปถ่ายทอดให้กับนักเรียนในอำเภอทั้ง3รุ่นทั้ง300เศษๆคนเนี่ยได้เข้าใจว่าท่านลงไปท่านกลับมาท่านก็ต้องไปทำจะได้เข้าใจท่านจะเอาไปถ่ายทอด นะแล้วก็ท่านผอ.สำนักทะเบียนผมพี่สุพลผมเป็นผู้ที่ ปฏิบัติตรงหรือว่าเป็นหน่วยสนับสนุนท่านนายอำเภอท่านปลัดจังหวัดโดยตรงทุกอำเภอทั้งประเทศนี้ นะแล้วก็ในส่วนของการทำงานขออนุญาตหยับกลับไปอีกหน่อยนึงท่านอนุทินเนี่ยท่านเป็นประธานในการ launch campaign ไม่ใช่โปรเจกต์นะเป็นแคมเปญการรณรงค์เรื่องของการที่ว่าเรามาทำในเรื่องของบุคคลไร้รัฐไร้สัญชาติอันนี้ ไม่ใช่เป็นนโยบายของกรมหรือของกระทรวงนะครับ อันนี้ต้องฝากท่านเข้าใจนิดนึง เพราะว่าอันนี้เป็นนโยบายในระดับประเทศนะครับ ทำไมถึงบอกว่าเป็นระดับประเทศ เพราะว่าถ้าท่านสังเกตในวันที่1ที่ผ่านมา ผู้แทนจาก UN มาร่วมสังเกตการณ์ ผู้แทนจาก UNHCR มาร่วมสังเกตการณ์ในช่วงเช้า สาเหตุที่เราต้องทำเพราะว่าประเทศไทยเราเป็นหนึ่งในสมาชิก ของ UN แล้วก็โครงการนี้ UN เนี่ยเป็นคนที่กำหนดให้กับทั่วโลกเนี่ยได้ดำเนินการช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนคนที่ไม่มีสัญชาติหรือไม่มีรัฐเขาเรียกไอ้ statelessness เนี่ยมันคือต้องทำแล้วก็ในส่วนของเราเนี่ย ประเทศไทย ถ้าผมได้คุยกับทาง UNHCR ผู้แทนเนี่ยเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเดินหน้าได้เยอะมาก แต่ถ้าไปถามไปเทียบกับพวกคนที่อยู่ในประเทศอย่างยกตัวอย่างสวิตเซอร์แลนด์เยอรมันฝรั่งเศสหรือพวกนั้นเราไม่สามารถสู้เขาได้หรอกแต่เราก็ทำในส่วนของเรา นะยกตัวอย่างที่ท่านสังเกตคนซีเรียที่บ้านแตกสลายขาดย้ายเข้าไปอยู่ในสวิสย้ายเข้าไปอยู่ในแคนาดาย้ายเข้าไปอยู่ในอเมริกาหรือยูเครนที่หนีเขาก็คือเป็นการช่วยเหลือแบบนี้นะครับเราก็ต้องช่วยเหลือท่านอนุทินท่านบอกแล้ว เรามีศักยภาพในการให้ เราเลยต้องให้ถ้าเราไม่ได้มีความเดือดร้อนอะไรและที่สำคัญท่านอนุทินท่านบอก มือของคนให้ สูงกว่าคนรับเสมอ อันนี้เมื่อวันที่ท่านมา เป็นประธานในการ launch campaign เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นภาระหน้าที่ ไม่ใช่เฉพาะของกรม ของกระทรวงแต่เป็นของระดับประเทศนะต้องฝากความหวังไว้กับท่านนายอำเภอทุกท่านเพราะว่าเงื่อนไขของที่มติครม.วันที่ 29 ตุลาที่ผ่านมานะ เปลี่ยนไปหมด งานนี้มันอย่างที่ท่านรู้กันต้องเสร็จภายใน 5 วันหลังจากเอกสารเสร็จ นะยอดจะเยอะจะน้อยหรือจะอะไรก็แล้วแต่มันเป็นการบริหารจัดการในพื้นที่นะอย่างจังหวัด เชียงใหม่ 90,000 กว่าตรวจสอบสถานะแล้วอาจจะเหลือไม่ถึงครึ่ง นะ หรือจะอย่างไรมันอยู่ในภาระหน้าที่ของท่านนายอำเภอโดยมีท่านปลัดจังหวัดนะเป็นผู้ที่ต้องคอยกำกับดูแลสนับสนุนในภารกิจหน้าที่มีทางศูนย์จังหวัดศูนย์ภาคนะฮะซึ่งเป็นมือเป็นไม้ให้กับท่านนายอำเภอท่านเรียกใช้ท่านสั่งการท่านต้องการอะไรท่านบอกทางศูนย์ภาคศูนย์จังหวัดได้ทุกเรื่องนะเพราะว่าทางศูนย์ภาคหรือศูนย์จังหวัดก็จะเข้ามาสู่สำนักทะเบียนกลางนะผอ.สุพลผมพร้อมหมดแล้วนะในเรื่องของ งบประมาณเรื่องของทรัพยากรทุกๆเรื่องเรื่องของบุคลากรที่จะลงไปสู่ในอำเภอนะครับที่มียอดเกิน 5,000 คนท่านจะได้บุคลากรเพิ่มท่านจะได้มีเงินในการบริหารจัดการท่านจะมีของในการบริหารจัดการทุกๆอย่าง อันนี้คือพร้อมในการสนับสนุนท่านในทุกๆเรื่องนะอันนี้ฝากท่านนายอำเภอแต่ที่ผมมาคือผมอยากจะมาทำความเข้าใจกับท่านนายอำเภอผมบอกกับทุกภาคที่ผมไปว่าที่ผมเดินในเดือนนี้เนี่ยคือการ pre-show ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องเสร็จในเดือนนี้ ท่านประกาศกระทรวงในเรื่องของพรบคนเข้าเมืองมาตราที่17เนี่ยประกาศกระทรวงท่านอนุทินลงนามเรียบร้อยตอนนี้รอในราชกิจจานุเบกษาก็ประกาศในราชกิจจาแล้วนะครับไอ้เรื่องของมาตรา17เนี่ยเพียงแต่ว่ามีผลบังคับใช้30วันหลังจากที่ประกาศในราชกิจจา ส่วนในมาตรา7ทวิของพรบสัญชาติเมื่อท่านรัฐมนตรีลงนามเราส่งไปให้ประกาศราชกิจจาเมื่อไหร่ก็ตามที่ราชกิจจาประกาศปุ๊บมีผลบังคับใช้ทันทีนั่นคือในเดือนนี้ทั้งหมด งบประมาณก็จะออกมาในเดือนนี้ ช่วงนี้ผมกับท่านพี่สุพลเดินสาย เป็นเรื่องของการตีโชว์ทำความเข้าใจให้กับทุกๆภาคทุกๆจังหวัดที่มียอดเยอะๆก่อนเพราะว่าถ้าเราเคลียร์ในส่วนของภาค 5เราได้ ภาค 6ที่ตากแล้วก็ภาค 7ที่จังหวัดกาญจนบุรี แค่นี้นะครับเราไปถึง 300,000 กว่าแล้ว นอกนั้นมันจะมีแบบเล็กๆน้อยๆซึ่งก็เก็บได้แล้วก็ผมก็เชื่อว่าไม่เกินอำนาจนายอำเภออยู่แล้วในส่วนของเล็กๆน้อยๆอย่างท่านนายอำเภอเมืองเมื่อกี้ก็คุยกันผมอยู่กับท่านนายอำเภอเมืองมา2 วันผมก็บอกว่าของท่านเนี่ยมี 2,000 กว่าแล้วก็ได้เช็ครอบแรกแล้วเหลือประมาณ700 กว่า 800เนี่ยต้องเสร็จภายในแค่2 อาทิตย์ ไม่ต้องนานเพราะว่าเงื่อนไขเขาบอกชัดอยู่แล้วว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เอกสารเสร็จเดินเข้ามาหาท่านท่านรับเซ็นปั๊บรับแล้วเนี่ย5 วันมันต้องจบ มันไม่ใช่ว่าท่านรับวันนี้แล้วต้องยืดไปอีก3 เดือนท่านค่อยทำแล้วค่อยมามันไม่ได้แล้วเพราะเงื่อนไขมันไม่ให้แล้วมันกลายเป็นว่าต้อง5 วันต้องเสร็จเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อย่าง700ถ้าเอกสารครบเนี่ยมันไม่ควรเกิน3 เดือน2 เดือนนี่มันหมดแล้ว ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นเงื่อนไขที่ทางท่านนายอำเภอเนี่ยต้องพิจารณา งบประมาณที่เราขอไปเริ่มต้นเนี่ยเราขอไป181 ล้านแล้วโดนตัดเหลือ120และไอ้ที่ตัดไปเนี่ยมันคืองบอบรม แล้วก็งบอบรม1ก้อนกับงบของที่ว่าจ้างบุคลากรเพิ่มให้กับท่านนายอำเภอไปเพราะว่าตอนแรกเราทำไปเนี่ยคือ6 เดือน แต่เผอิญว่าหมดงบมานี่มันเหลือแค่ 4-5 เดือนเพราะฉะนั้นแล้วเลยโดนตัดแต่ที่ทางสำนักงบไม่ให้เลยคืองบอบรมเพราะงบอบรมไม่ให้เนี่ยมันหมายถึงว่าท่านจะต้องทำเลย ทางสำนักทะเบียนเนี่ยได้คิดการเอาไว้แล้วว่าอาจจะต้องมีการอบรมผ่านระบบออนไลน์คือเหมือนกับว่าเป็นแบบ อบรมไปทำไปประมาณนี้นะฮะแต่ณเวลานี้เนี่ยที่เราชัดเจนคือเราโดนตัดงบอบรม มันเลยเหลือจาก181เหลือประมาณ120ก็เลยเป็นเช่นนี้ทางท่านพี่สุพลก็เลยได้มาชี้แจงให้ท่านฟังได้เยอะขึ้นหน่อย นะว่าแต่ในรายละเอียดจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าท่านนายอำเภอทุกท่านมีศักยภาพอยู่แล้วในการทำ นะมันไม่มีอะไรที่จะ มา ขัดขวางหรือว่าจะมาทำให้เป็นอุปสรรคแก่ท่านนายอำเภอได้นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในงานนี้ก็ต้อง ให้ท่านนายอำเภอได้แสดงฝีมือแสดงศักยภาพนะว่าในส่วนของการทำงานเพื่อเป็นนโยบายหลักอันนี้หนึ่งอันเนี่ยเราสามารถดำเนินการได้แล้วก็ทำอย่าง ไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆมีอะไรนะครับท่านนายอำเภอครับท่านต้องให้ทางศูนย์ภาคศูนย์จังหวัดของท่านเนี่ยเข้ามาช่วยเพราะว่าทางทั้งศูนย์ภาคนะฮะแล้วก็จังหวัดทุกจังหวัด ต้องเป็นหน่วยสนับสนุนเป็นผู้ที่จะคอยแก้ไขปัญหาให้ท่านโดยมีท่านเนี่ยเป็น จะบอกไงเป็นผู้นำนะเป็นเหมือนผบ.พันผอกองพันที่ออกไปสู่สนามรบแล้วจะไปสู้เนี่ยแล้วก็ที่เป็นศูนย์จังหวัดทุกๆศูนย์จังหวัดก็จะเป็นคอยสนับสนุนในทุกๆเรื่องที่ท่านร้องขอ อันนี้ยืนยันนะครับในส่วนของที่ว่าเรามาพรีโชว์เดือนนี้เป็นช่วงของทางผมก็อย่างที่บอกช่วงต้นว่า มาพบปะพูดคุยเพราะว่าเป็นนโยบายสำคัญ ผมเล่าความลับนิดนึงว่า ผมเข้าไปพบท่านอธิบดีเรื่องนี้ ท่านอธิบดีบอกว่า เขาบอกเขากลัวท่านอธิบดีอาจจะไม่ได้ว่าท่านอธิบดีกลัวบอกว่าขอให้มันเร่งแล้วก็ขอให้งานมันออกสักทีงานนี้ผมบอกว่าได้ครับเดี๋ยวจะทำให้งานมันออกเพราะว่านี่มันเป็นอย่างที่บอกนะครับว่ามันไม่ใช่นโยบายของระดับกรมหรือของกระทรวงกลายเป็นระดับที่ขึ้นไปอีกนะเป็นระดับประเทศ ผมก็ยัง ทองผาภูมิผมไปทุกที่นะผมไปทุกที่ทุกภาคที่ผมไปเนี่ยศูนย์ภาคที่ผมไปผมก็จะไปกำหนด ว่า อย่างไปภาค 7ก็บอกทองภูมิ สังขะ ไซโยก สามอำเภอเนี่ยเยอะเหมือนกับที่นี่นะ หนองจำสักสาม อำเภอนี้ก็ 7-8 หมื่นใช่ไหมครับนะ เสร็จภายในกี่วันผมถามเข้าไป ภายในตุลานี้ต้องเสร็จภายในกันยานี้เสร็จไหมบอกเสร็จ ลักษณะเดียวกันเมื่อกี้ผมถามทางท่านปจ.เชียงใหม่ ท่านปจ.บอกว่าฝาง เวียงแห ภายในกันยานี้เสร็จ เสร็จไหม เสร็จไหม ฝางเวียงแห เชียงดาวด้วย เสร็จไหม เสร็จนะไม่ตัวแทนในอำเภอเสร็จไหมเชียงดาวเสร็จไหม
น่าจะเสร็จครับ
น่าจะเสร็จ
ครับ
เวียงแหเสร็จไหม น่าจะเสร็จ ฝาง ครับเลยนะ
ผมประมาณครบถ้วน
เสร็จแล้ว จะเอาไปน้อยโอ้โหมันจะ2 เดือนก็พอแล้ว 8,000 อย่างที่บอกนะฮะว่าอย่างที่เงื่อนไขมันชัดว่าพอวันนี้เขามาติดต่อเราเราดูเอกสารเขาเอกสารไม่ครบอย่างที่ทางท่านผอ.สำนักบอกให้กลับไปเตรียมเอกสารภายใน7 วัน ใช่ไหมฮะพอกลับมาวันที่1เสร็จปุ๊บเอากลับไปทำเอกสารเข้ามาวันที่8มันเสร็จหมดแล้วนะพอวันที่9ยื่นว่าเขาครบ9ไปอีกก็แค่5 วันนะเพราะฉะนั้นแล้วอีกแค่วันที่14แค่2 อาทิตย์เนี่ยบุคคลคนนี้เขาต้องจบ ใช่ไหมฮะเพราะเขายื่นมาเข้ามามันกำหนดด้วยคำว่า5 วันต้องออกบัตรให้เขาเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะยื่นเขาว่าวันนี้1ไปแล้วอีก2 เดือนคุณค่อยมานะมันไม่ได้ ถูกไหมฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่เขามายื่นปุ๊บเนี่ยแล้วเรามีติ๊กว่าเขาเนี่ยต้องออกเอกสารแล้วเอกสารไม่ครบ กลับไปเตรียมมาให้ครบภายใน7 วัน มันเท่านั้นนะ ถ้าเขาไม่กลับมาเนี่ยคือเราก็ตัดเขาออกจากบัญชีแล้วใช่ไหมแล้วก็จะมาแขวนไว้ที่ของท่านพี่สุพลผม มันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะดึงเขา1คนเป็น5เดือน3เดือนมันเป็นไปไม่ได้ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยงานนี้อย่างที่บอก 5,000 ของพี่ภูมินี่มัน ไม่น่าเต็มที่ก็เดือนหนึ่งก็จบแล้ว
8,000
แบบ <laughs> ใช่ไหม2 เดือนเต็มที่ก็จบแล้วนะฮะอันนี้เราถือว่าเป็นข้อตกลงร่วมกันนี่จบไปหมดแล้วนะเดี๋ยวเนี่ยอำเภอหนักๆของท่านก็มีเนี่ยเวียงแหฝาง แม่ออน ใช่เอาแม่อายเหรอขอโทษขอโทษแม่อายชัยปราการแล้วก็เชียงดาว เนี่ย 4-5 อำเภอนี่รวมแล้วก็ 86,000 เข้าไปแล้วเนี่ยแล้วก็เล็กๆน้อยๆของท่านในอำเภอเมืองเชียงใหม่2 วันนะ แม่นะ <laughs> นี่700เองเนี่ยประมาณนี้นะครับก็อย่างที่ฝากนะครับท่านผู้แทนในอำเภอท่านนายอำเภอครับว่าจากวันนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวทางปลัดจังหวัดเนี่ยท่านจะทำคำสั่งในส่วนของจังหวัดที่ว่าจะแต่งตั้งผู้กำกับในแต่ละสภ.เนี่ยเป็นผู้ที่ตรวจไอ้ระบบคลามเขาอ่ะเพราะอันนี้มันเป็นการที่สั่งการได้อยู่แล้วมันเป็นคำสั่งของระดับจังหวัดลงไปแล้วก็เตรียมความพร้อมในเบื้องต้นท่านประสงค์ท่านไปคิดท่านไปประชุมทีมงานท่านเลยท่านขาดอะไรเหลืออะไรหรือต้องการอะไรเนี่ยท่าน list รายการออกมา แล้วเดี๋ยวส่งเข้าไปที่ศูนย์จังหวัดศูนย์ภาคท่านและติดต่อผ่านในส่วนของคอมพิวเตอร์ในส่วนของระบบในส่วนของอุปกรณ์ในการผลิตบัตรทั้งหลายตอนเนี้ยได้คิดกับทางท่านผอ.สำนักแล้วเนี่ยจะขึ้นไปอีสานจะไปดึงลงมาจะดึงลงมากองแล้วเดี๋ยวจะมากระจายเข้าไปใหม่เพราะว่าอีสานมันน้อยมากนะฮะแต่มันมีทุกอำเภอนะ878 อำเภอมีเรื่องนี้ทุกอำเภอเลยผมก็ไม่เข้าใจมันก็งงมันมีทุกอำเภอ นะแต่มากน้อยว่านไปหลักหน่วยหลักสิบหลักพันมีหมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของนำเรียนท่านนายอำเภอท่านผู้แทนนายอำเภอนะครับท่านปลัดจังหวัดครับว่างานนี้ก็ฝากช่วยกันเต็มที่นะฮะว่าเราจะทำเพื่อแสดงศักยภาพของเรา คาดว่า ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรผมเชื่อในศักยภาพของทีมเชียงใหม่ เต็มที่อยู่แล้วนะมีไหมท่านผอ.หัวหน้าศูนย์ภาคเจ้าที่สัมพันธ์แล้วท่านผจ.อย่าลืมใช้นะใช้หัวหน้าศูนย์ภาคผมใช้ศูนย์จังหวัดผมให้ใส่ให้ใช้เต็มที่นะนายอำเภอใช้เต็มที่นะ ห้ามให้ว่างต้องบอกว่าโอ้โหยุ่งจังเลยครับยุ่งจังเลยครับอันนั้นถูกต้อง ใช้เต็มที่ว่าไงหัวหน้าศูนย์ว่า
ยินดีรับใช้ครับ
ยินดีรับใช้นะ แล้วชัยปราการของพี่ภูมินี่อยู่แบบว่าระบบสู่สงสู่สารสมบูรณ์ไหม
สมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์โอเค
จะขอเพิ่มเนี่ยต้องดูบัตรนะครับ
ได้เลย ได้เลยได้เลยไม่มีปัญหาท่านเพราะว่าเนี่ยกำลังคิดมีเรากำลังจะไปรวบรวมฝั่งอีสานมาเนี่ยเพราะว่ามันไม่ค่อยได้มีเยอะเราเอามารวบรวมให้พวก ภาคเหนือหรือภาคตะวันตก กำลังคิดให้อยู่ นะฮะ ตอนนี้ทำอะไรก็ทำไป เพื่อความชัดเจนอย่างที่ท่านปลัดจังหวัดท่านได้กล่าวเมื่อกี้ว่าทางอำเภอทุกอำเภอของเชียงใหม่เนี่ยจะไม่ให้เกิดในภาระที่ว่าชาวบ้านเดินเข้ามาติดต่อแล้วเจออำเภออำเภอบอกว่าเอกสารไม่ครบ1ไม่ครบ2ไม่ครบ3แล้วต้องตีกลับไปและให้ไปเตรียมการถ้าในกรณีช่วงนี้ที่เราไปทำสำรวจเข้าไป ใช่ไหมฮะอย่างที่ทางเชียงดาวว่าไอ้กรณีของการที่ว่าเกิดจากที่ เกิดพม่าเราง่ายๆเกิดพม่าแล้วเข้ามาแต่ว่าลงในปี 42 เนี่ยมันสามารถแก้ไขได้มันสามารถทำได้เพราะว่าเป็นการเราบันทึกลงไปในข้อมูลแล้วว่ามีบุคคลคนนี้ อยู่ในฐานข้อมูลก่อนปี 42 อันนี้ไปดำเนินการทำได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าหากว่า หลังปี 42 อันนี้ไม่ได้เพราะว่ากรณีนี้อย่างที่บอกกันว่า 340,000 มีแต่ลดลงเพิ่มไม่ได้ นะแต่ไอ้140,000ของ7ทวิตอนนี้ลูกมันอยู่ด้วยกันมาเรื่อยๆไอ้340,000มันอยู่กันมาเรื่อยๆมันก็มีลูกเพิ่มตอนนี้จาก140,000ไปเป็น160,000ไปแล้ว ใช่ไหมฮะก็มีภาระงานของท่านเพิ่มขึ้นมาอีก 20,000 ก็เฉลี่ยไป ตอนนี้ในส่วนของแต่ละอำเภอท่านสำรวจได้อย่างพี่ภูมินะฮะชัยประการพี่ภูมิก็จะตั้งคณะกรรมการไปสำรวจหรือว่าออกแต่ทุกตำบลทุกหมู่บ้านก็ได้ตามบัญชีรายชื่อที่อยู่ในระบบสำรวจให้ชัดว่าเฮ้ยมันต้องใช้เอกสาร 1 2 3 4 5 ไปเตรียมกันให้หมดพอละครั้งเคาะเป้งมาครบเต็ม5 วัน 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 ก็จบ ใช่ไหมฮะเพราะว่าในเอกสารที่เป็นเซตเป็นชุดอะของมน.กับของพทเนี่ย มันก็มีเขียนชัดเหมือนกันว่าเอกสารครบไม่ครบไม่ครบขาด 1 2 3 4 5 เหมือนกันที่อ่านดูเหมือนกันในรายละเอียดใกล้เคียงกันมากใช่ไหมเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องใช้แบบที่2หรือแบบที่บอกว่าเอกสารครบติ๊ก ปลัดอำเภอลงนามต้องเป็นปลัดอำเภออย่างเดียวนะครับย้ำ แบบฟอร์มทั้งหมดต้องใช้เป็นปลัดอำเภอ ที่นายอำเภอแต่งตั้ง นะอันนี้ก็เป็นความชัดเจนว่าเจ้าหน้าที่ปกครองเด็กสยหรือพนักงานราชการที่ท่านจะตั้งเนี่ย ไม่ได้ ต้องเป็นนายอำเภอกับปลัดอำเภอ ในการนายอำเภอลงนามเป็นเขาเรียกว่าเป็น finalize นะเป็นสุดท้ายท้ายสุดคือนายอำเภอกระบวนการรัน ปลัดอำเภอที่ท่านแต่งตั้ง นะฮะชัดเจนนะครับเจ้าหน้าที่น้องๆสามารถทำงานได้ตามคำสั่งนายอำเภอว่าให้ไปทำเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นก็ว่าไปแต่คนลงนาม ต้องเป็นผู้รับผิดชอบคือนายอำเภอกับปลัด โอเคนะครับเคลียร์ไหมฮะมีอีกไหมฮะเพิ่มเติมได้เรื่อยๆฮะเวลาเราเหลือ มีไหม ศูนย์จังหวัดมีไหมฮะ
<coughs> ไม่ส่วนไม่มีครับผม
แม่ฮ่องสอนไม่มีนะฮะอำเภอจังหวัดอื่นมีไหม
มีค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ
ค่ะ
ไม่มีหมดนะขอบคุณนะฮะได้เดินทางมาอยู่ด้วยวันหยุดด้วยกันเลยเนี่ยเกรงใจแต่ก็ขอบคุณ ท่านอื่นครับ ไม่มีโอเค หมดนะขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับ